ท่านที่เกิดในวันศุกร์มีเฮได้อย่างแน่นอนค่ะ มีโอกาสได้เงินปันผล ได้โชคลาภ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ ที่ดี หากท่านทำอะไรด้วยกำลังสติปัญญาความสามารถของตนเอง ใช้ความสามารถของตนเอง มุ่งตรงไปสู่เป้าหมาย ท่านก็จะประสบความสำเร็จจัดการการงานได้เป็นอย่างดีค่ะสวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์น้ำหนึ่งศิษย์โหรฟันธงในการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ของท่านที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ก็ถือว่าเป็นรอบสัปดาห์ที่มีเฮได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะมีโอกาสได้เงินปันผลจากการทำงานที่วางแผนเอาไว้แล้ว หรือได้ลงทุนเอาไว้แล้วที่ผ่านมา การจัดการวางแผนที่รอบคอบรัดกุมจะทำให้ท่านได้ผลประโยชน์ผลกำไรตอบแทน มีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงแบบไม่คาดคิด ท่านที่มีโชคลาภก็อย่าทุ่มเทมากเกินไป เพราะเป็นโชคลาภแบบไม่คาดคิดค่ะในเรื่องของการงาน การงานของท่านในช่วงนี้มีโอกาสปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบหรือที่ทำงานให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น เป็นช่วงที่ท่านมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ ที่ดีในรอบสัปดาห์นี้ หากท่านทำอะไรด้วยกำลังสติปัญญาความสามารถของตนเอง อย่างเต็มที่เต็มกำลังแล้ว โดยไม่คิดว่าเราจะต้องพึ่งพาคนอื่นมากเกินไป ให้ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ใช้ความสามารถของตนเอง มุ่งตรงไปสู่เป้าหมาย ท่านก็จะสามารถประสบความสำเร็จในการวางแผนจัดการการงานได้เป็นอย่างดีค่ะ ในเรื่องของความรัก ก็ถือว่าคนที่มีคู่แล้วยังมีเกณฑ์สนับสนุนส่งเสริม คนรักยังเป็นกำลังใจให้ ยังคงช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆ นำพาความสำเร็จมาให้กับท่านที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ หมั่นดูแลจิตใจกันให้ดีๆ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ดีใจกับท่านที่เกิดในวันศุกร์ด้วยนะคะ ส่วนคนโสดในช่วงนี้ถือว่าท่านยังมีโอกาส มีคนใกล้ตัวมาแอบรักแอบปิ๊ง ขอให้สังเกตดูให้ดีๆ และถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นแล้วก็ให้ดูใจใช้เวลาดูใจกันไปก่อนนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของท่านที่เกิดในวันศุกร์ มีเกณฑ์รักษาร่างกายอยู่ในการดูแลรักษา จากที่ผ่านมามีการเจ็บป่วย ก็กำลังไปสู่ความคลี่คลาย แต่ท่านก็อย่าประมาทในการดูแลตัวเอง หากมีอาการอะไรที่มีเกณฑ์ผิดปกติไม่สบาย ก็ขอให้ไปพบแพทย์ อย่าประมาทในการดูแลตัวเอง ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เสริมมงคลด้วยสีผึ้งฟันธงพระหริหระประทานพร และใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำอาบตัว ทุกๆวันเสริมเมตตามหานิยม เป็นที่รักเมตตาแก่มนุษย์และเทวดา ปัดเป่าเคราะห์ภัยให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้า ในเรื่องของการเงิน การงาน และในทุกๆเรื่องนะคะ ก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ